สวัสดีครับ
ข้าวต้ม
ฮะ เอา มุกตาจ๋า มุกตา มุกตาจ๋า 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 อ่า มุกตาจ๋า ทำอะไรลูก ฮะ มุกตาทำอะไร
แม่อย่างนี้แหละน่ารักที่สุดเปาเลยแม่แม่
ฮะ อะไรนะ
ข้าวต้ม
ไข่ต้ม
อืมขอต้มมา
เอา แม่ต้มอยู่ลูก เดี๋ยวพ่อไปดูให้พ่อไปดูให้สุกยัง เอา
มุกตาจ๋ามุกตาจ๋ามุกตาจ๋า มุกตาจ๋าว้าว อ้าว อ้าว อ้าวพี่หมีมาเล่นกับมุกตาแล้วนะครับผม ว้าว โอ้ มุกตาจ๋ามาเล่นกับพี่หมีหน่อยจ้ะเร็ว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 มาเล่นกับพี่หมีหน่อยเร็วอ้าว มุกตาจ๋า มุกตาจ๋ามาเล่นกับพี่หมีหน่อยจ้ะ เร็ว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  พี่หมีนั่งรอมุกตาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ย เห็นไหม นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับมุกตาครับผม เอ้า อ้าว อ้าวอ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีมุกตาครับผมมาหอมแก้มหน่อยเร็ว เร็ว อ่าจุ๊บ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 
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยเดี๋ยว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม อืม อ๋อ ไอพี่หมีนั่งหมอนด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอพี่หมีนั่งหมอนด้วยอ้าว อ้าวอ้าว มุกตาจ๋า มาเล่นกับพี่หมีหน่อย เร็วเร็วเล่นกับพี่หมีหน่อยมามาจุ๊บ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 
อืมเอาพี่หมีนอนเลย เอาผ้ามาให้พี่หมีด้วย ผ้าอยู่ไหน เอา นี่ไง อ่า เอาผ้าให้พี่หมีแล้ว ผมผ้าให้พี่หมีด้วย อืม กล่อมพี่หมีนอนด้วย พี่หมีนอนยังลูก อืมผมผ้าให้พี่หมีพี่หมีหนาว เอา <laughs> ผมผ้าให้พี่หมีไหมแล้ว อ๋อ พี่หมีหลับยังลูกพี่หมีหลับยัง นะ พี่หมีหลับยัง มุกตาจ๋า อืม เอา <laughs> พี่หมีหายใจไม่ออกแล้วลูก เอา พี่หมีหายใจไม่ออกนะน่ะ อ้ายไหนไหนดูพี่หมีหน่อย อ่า <laughs> อ่า พี่หมีหายใจไม่ออกนะลูก อ่าใจเอ๋ ใจเอ๋พี่หมีแล้วใจเอ๋ ไอเอ๋ ใจเอ๋พี่หมีแล้วไอเอ๋ไหนไหนไหนพี่หมีอยู่ไหน อ๋อพี่หมีอยู่ตรงนี้ มุกตาจ๋า มุกตาจ๋ามาเล่นกับพี่หมีหน่อยจ้า เล่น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 กับพี่หมีหน่อยเร็วว้า พี่หมีง่วงแล้วน้องมุกตา เห็นไหมพี่หมีน้องพี่หมีง่วงแล้วน่ะเห็นไหม ว้ายพี่หมีอยู่ไหนพี่หมีอยู่ไหน พี่หมีอยู่ตรง เอาพี่หมีหายใจไม่ออกแล้ว อ้าพี่หมีหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย อืม ตาอี ไอ้พี่หมีแล้ว พี่หมีอยู่ไหนนู้ พี่หมีไหนนู้ พี่หมีไหนนู้ ว้ายพี่หมีไหนนู้จ้าอี อ้าว พี่หมีหายใจไม่ออกนะลูก
อ้ายพี่หมีหายใจไม่ออกแล้ว พี่หมีหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยอ้าจ๊ะอี
อ่ะกอดพี่หมีแล้วกอดพี่หมีแล้ว
กอดพี่หมีหน่อยพี่หมีคิดถึงมุกตามากเลยเนี่ย พี่หมีคิดถึงมุกตามากเลยเนี่ย ว้าย เอ้า อ้า มุกตาคิดถึงพี่หมีไหม ฮะ คิดถึงพี่หมีไหม
อ่า อืม
อ๋อพี่กบก็มา ว้าย
มันด้วย
เออหมอนแรกก็มา
หมอนแรกก็มา อ่า เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมน้องมุกตาเล่นกับพี่หมีนะครับผมแล้วก็พี่หมอนแร่นะครับผม อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ